สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องยา anticoagulant นะคะ หรือว่ายาต้านการแข็งตัวของเลือดนะคะสำหรับยาต้านการแข็งตัวของเลือดเนี่ย เราจะใช้ทำอะไร ก็เพื่อป้องกันไม่ให้เลือด แข็งตัวเป็นลิ่มหรือเป็น clot เนาะใช้กับใครได้บ้างก็ 1 อย่างเช่นเคส DVT นะคะ มีลิ่มเลือดที่ขาเนาะ PE เลือดที่ไปอุดตันที่ปอด หรือเป็นเคส AF หัวใจห้องบนมันเต้นพริ้วนะคะ ทีนี้สถานการณ์โจทย์ NCLEX อ่ะเขาจะชอบถามเราว่าผลข้างเคียง ของยา anticoagulant เป็นภาพรวมอะค่ะ คืออะไรเนาะก็คือยาตัวเนี้ย ยาต้านการแข็งตัวของเลือดเนี่ย มันเสี่ยงทำให้คนไข้เกิดเป็น thrombocytopenia ได้ หรือเกล็ดเลือดต่ำนะคะ ทีนี้เขาจะถามเราต่ออีกนะ ว่าเราจะต้องมอนิเตอร์ หรือเจาะแลบอะไร ก็เจาะเป็นตัว CBC นะคะ เพื่อดูพวก platelet เนาะประมาณนี้นะคะ ทีนี้กลุ่มยาใน anticoagulant มีอะไรบ้าง ตัวแรกเลยก็คืออะเฮปาริน จริงๆมันชื่อเฮปารินเนาะ แต่แอดมินขอเรียกว่าอะเฮปาริน เพราะว่าเขาจะชอบถามเราว่าถ้าสมมุติคนไข้เคส DVT ได้ drip ยาเฮปารินทาง infusion pump เราจะต้อง monitor lab อะไร ก็คือ lab APTT นั่นเอง ทีนี้ lab APTT เนี่ยมันจะมี อ๋อไม่ใช่ ก็คือตัวเฮปารินนะคะ เวลาที่เราให้ไปเพื่อป้องกันไม่ให้เลือดมันเกิด clot เนาะไปเผื่อไปอุดตรงนู้นตรงนี้ที่อวัยวะที่สำคัญนะคะ มันก็อันตราย ทีนี้เวลาที่เราให้ยาเฮปารินน่ะ มันจะต้องมี range ในการรักษา หรือเราเรียกกันว่า therapeutic range นะคะ มันจะอยู่ในช่วงประมาณ 46-70 ทีเนี้ยค่าตัวเนี้ยมันอาจจะไม่เหมือนกันในบาง material นะคะ แต่ว่า เวลาข้อสอบมันออกอะ่ะ มันจะออกแบบสูงชัดเจนเลย อย่างสมมติว่าแอดมินเขียนมา 46-70 อย่างนี้ใช่ไหม ข้อสอบอะบางทีมันอาจจะใช้คำว่าAPTT prolong ไปเลยเนาะ ก็อาจหรือให้ค่ามาว่า APTT ได้ 150 อะไรประมาณนี้เวอร์เวอร์ไปเลยนะคะ เนาะ แล้วก็ ทีนี้เราจำเป็นจะต้องรู้เรื่อง therapeutic range ทำไม ก็เพราะว่าถ้าสมมุติว่าเราให้เฮปารินไปแล้วอะค่า therapeutic range หรือค่าในการรักษาเนี่ยมันต่ำน้อยกว่า 40 น้อยกว่า 46 เนี่ย แสดงว่าให้ไปก็ไม่มีประโยชน์เนาะ คนไข้ก็อาจจะเกิด clot ได้อยู่ดี แต่ถ้าให้มากไป มันมากกว่า 70 หรือมันเป็น100หรือมันเท่าตัวค่ะ หรือเขาพูดว่า APTT prolong อะไรเงี้ย อันเนี้ยเสี่ยงที่จะเกิด bleeding และเลือดออกง่าย อาจจะให้ทรายมาก็ได้คนไข้ได้ยาเฮปาริน infusion pump อยู่ๆคนไข้มีเลือดออกทาง ฟัน หรือมีรอยช้ำที่แขนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ประมาณนี้ก็จะเป็นทรายที่เขาให้มาในสถานการณ์เนาะประมาณนี้นะคะ เขาก็ถามว่าเราควรที่จะทำอะไรเป็นอันดับแรก อันดับแรกเลยก็ต้องหยุดยาก่อนเนาะ หยุด cause ที่มันทำให้เกิด bleed ก็คือหยุดยา หลังจากนั้นก็ค่อยไปประเมินคนไข้ assess site IV แล้วก็ รายงานแพทย์แล้วก็เตรียมให้ antidote antidote ของเฮปารินคืออะไรก็คือ protamine sulfate นะคะ โอเค สรุปหลักๆ ยาเนาะเฮปารินเจาะแลบอะไรก็คือ APTT ดู therapeutic range อยู่ประมาณ 46-70 antidote คืออะไรก็คือ protamine sulfate ประมาณนี้นะคะ Antidote มันก็คือยาต้านพิษนะเนาะประมาณนี้ ส่วน enoxaparin นะคะเขาจะมันเป็นพวกกลุ่ม low dose ของเฮปารินอะมันจะใช้ในการฉีดพวกใต้ผิวหนัง subQ เราจะเห็นในเคสพวก non-STEMI อะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ ที่เขาฉีดทางหน้าท้องอะไรอย่างเงี้ย ทีนี้เขาอยากรู้ว่าเราอะฉีดยาเป็นหรือเปล่า เขาก็จะถามเราว่าข้อใดต่อไปนี้ที่นักศึกษาทำแล้วเราเป็น in charge จะต้องเข้าไป intervene หรือว่าเข้าไปแทรกแซงนั่นเอง หรือความหมายตรงๆก็คือน้องทำผิดนั่นแหละ enoxaparin เนี่ยมีข้อควรระวังที่เขาชอบออกข้อสอบเลยก็คือ ไม่ให้ดึง syringe หรือดันแอร์ที่อยู่ใน syringe enoxaparin ออกนะคะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าตัวแอร์มันจะช่วยทำให้คนไข้น่ะได้ปริมาณยาโดสตามที่คุณหมอสั่งประมาณนี้ แล้วอีกอย่างเหมือนที่เราไปดูอ่ะมันจะช่วยเรื่องทำให้เกิดพวก hematoma หรือรอยช้ำลดลง แต่อันนั้นไม่ค่อยออกข้อสอบหรอก มันจะถามเราแค่ว่า enoxaparin อะไรควรที่จะระวังประมาณนี้ ก็คือไม่ไปดึง syringe หรือดันแอร์จาก syringe ออกนะคะ antidote เหมือนกันเนาะ อันไหนมีตัว P ก็คือ protamine เลยนะ enoxaparin ก็ antidote ก็คือ protamine ประมาณนี้ แล้วก็ตัวสุดท้ายนะคะก็คือ วาฟาริน วาฟารินตัวนี้อีกชื่อหนึ่งลืมเขียนให้ก็คือชื่อว่า Coumadin นะคะ Coumadin ตัวนี้มันเป็นชนิดกินเนาะ ยามันจะออกฤทธิ์ช้าหน่อย หลังให้ไปก็ประมาณ 48-72 ชั่วโมงนะคะ ก็ให้ในเคสไหนอย่างเช่นเคส AF หรือเคสที่เขาได้ ใส่เปลี่ยนลิ้นหัวใจอะไรประมาณนี้นะคะ ทีนี้เขาจะถามเราอีกว่าแลบอะไรที่เราจะต้องมอนิเตอร์เนาะวาฟารินมีอยู่ 3 พยางค์วาฟารินเจาะอะไรเจาะ INR มี 3 พยางค์นะ ทีนี้ ปกติค่ามันจะอยู่ค่าที่ไม่ได้คนไข้ไม่ได้กินยามันจะอยู่ประมาณ INR มันอยู่ประมาณไม่เกิน 1.2 อะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าเป็น therapeutic range นะคะหรือค่าใน ค่าที่ควรที่จะเป็นในการรักษาเมื่อเราให้ยาวาฟารินน่ะก็คืออยู่ประมาณ 2-3 น้อยกว่านี้ก็ไม่มีประโยชน์มากไปก็เกิด bleed ได้เหมือนกันนะคะ ทีนี้ เขาก็จะถามอีกว่ายา antidote ของวาฟารินน่ะ คือยาอะไรเนาะก็คือวิตามิน K นะคะถ้ามันถามอีกชื่อหนึ่งก็คือตัว phytonadione อะไรสักอย่างเนี่ยนะ ประมาณนี้โอเคสรุปเลยนะคะก็คือยา anticoagulant มันก็คือยาต้านการแข็งตัวของเลือดไม่ทำให้เกิด clot อะไรอย่างเงี้ยไม่เกิด clot ไปอุดปอดถ้าไปอุดปอดก็เป็น PE อุดหัวก็เป็น stroke อุดหัวใจก็เป็น MI อย่างนี้ใช่ไหมคะแล้วก็ฤทธิ์ที่จะทำฤทธิ์ที่เกิดได้จากยา anticoagulant ก็คือภาพรวมเลยก็คือ thrombocytopenia penia platelet นะก็คือ platelet ต่ำเจาะแลบอะไรเจาะแลบ CBC ยามีทั้งหมด3ตัวมีอะไรบ้างก็คือเฮปาริน enoxaparin วาฟารินเฮปารินให้แล้วเจาะแลบอะไรก็เจาะอะเฮปารินเจาะอะ PTT enoxa ไม่ควรที่จะดึงหรือดัน syringe ออกทีนี้ยาที่เป็น antidote ของเฮปารินกับเฮปารินกับ enoxaparin พาพีโปตามีนนะคะอันสุดท้ายก็คือวาฟารินวาฟารินเจาะแลบอะไรวาฟารินมี3พยางค์ ก็คือ INR เดี๋ยวเพื่อนๆก็จะว่าเฮปารินมี3พยางค์เหมือนกันไม่เราเติมอะให้นะอะเฮปารินเจาะอะ PTT ประมาณนี้นะคะโอเคทีนี้ sign bleed ข้างล่างอ่ะเขาอาจจะให้มาว่า bleed per gum หรือว่ามี bruise ที่แขนอะไรประมาณนี้นะคะ